สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ำคืนวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์รดาค่ะ
วันนี้มาแทนคุณหญิงหนึ่งวันนะครับแต่ว่าประเด็นที่ได้ติดตามเนี่ยยังมีมากมายหลากหลายเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแวดวงธุรกิจโลก
ค่ะ อืม
ช่วงที่ผ่านมาข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือกระแสการปลดคนงาน Meta Facebook ฮะ
ใช่ค่ะ
หลักหมื่นคน
อา
Amazon ก็เหมือนกันนะครับหลักหมื่นคนอันนี้อาจจะยกเว้น
ค่ะ
Twitter ที่เขาลาออกกันเอง
อืม
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นสัญญาณที่หลายคนมีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะลุกลามไปสู่หลากหลายธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าล่าสุดนี้เองนะครับจากการประเมินของทาง
<laughs> ค่ะ
Morgan Stanley นะครับเขาออกมาคาดการณ์ว่ากระแสการปลดคนงานในแวดวงธุรกิจเทคโนโลยีจะไม่ลุกลามไปสู่อุตสาหกรรมประเภทอื่นนั่นเองครับ รายงานจากทาง Morgan Stanley นะครับเขามีการออกมารายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในขณะนี้นะครับไล่ตั้งแต่ Asana นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการทำงานไปจนถึง Amazon แพลตฟอร์มออนไลน์และก็ Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook ที่ต้องเจอกับกระแสการปลดคนงานครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่ช่วงแรกที่โรคโควิดระบาดนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley เนี่ยเขามองว่าการปลดพนักงานเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณการเปลี่ยนแปลงสำหรับตลาดแรงงานในวงกว้างครับ นักวิเคราะห์ของเขานะครับเปิดเผยว่าบริษัทเทคโนโลยีตอนนี้ปลดคนงานไปแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนนับตั้งแต่ธันวาคมปี หกสี่ ครับก็คือตั้งแต่ธันวาคมปี หกสี่ ปลายปีที่แล้วแม้จะเป็นตัวเลขที่ดูเหมือนสูงนะครับสำหรับภาคเทคโนโลยีแต่คิดเป็นเพียงกว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นของการจ้างงานทั้งหมดในสหรัฐ มอร์แกน สแตนลีย์ยังคงคาดการณ์นะครับว่าการจ้างงานจะชะลอตัวลงอย่างรุนแรงโดยได้รับแรงกดดันจากการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดการลดการจ้างงานเกือบทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามนะครับนักวิเคราะห์ของมอร์แกน สแตนลีย์เนี่ยระบุว่าไม่น่าจะเกิดการปลดพนักงานครั้งใหญ่ในภาคอื่นๆนอกเหนือจากสหรัฐนะครับเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยยังเจอกับวิกฤตการขาดแคลนแรงงานอย่างมากแม้ว่าผู้บริหารต้องการลดต้นทุนแรงงานแต่ก็แทบไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกันครับ
ต้องยอมรับนะคะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีในช่วงปีที่ผ่านมาพอเจอเรื่องของโควิด สิบเก้า กลายเป็นปัจจัยสนับสนุนนะคะ มีการเพิ่มงานมีอัตราความรุ่งเรืองอย่างมากนะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจละค่ะ พอมาถึงช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะลดการใช้เทคโนโลยี พร้อมกับการเตรียมรับเศรษฐกิจที่ถดถอยนั้นก็อาจจะต้องมีการปรับลดทอนในส่วนที่เกินออกไปนะคะ
ครับ
ไปดูกันต่อค่ะ ทางด้านของเศรษฐกิจอินเดียกันบ้างนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจปีทองเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ปรากฏว่าในระยะเวลานี้ค่ะ เริ่มมีการประเมินนะคะว่าอินเดียที่มีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงปีที่ผ่านมาค่อนข้างสดใสจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วล่ะค่ะ โดยมุมมองดังกล่าวนั้นมีการประเมินมาจากทางด้านของ โกลด์แมน แซค นะคะ ที่ระบุบอกว่าแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจอินเดียในปีหน้า สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นั้นน่าจะได้รับแรงกดดันจากทางด้านของต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้นที่ว่าก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนี่แหละค่ะ แล้วก็จะไปกดดันทำให้การต้องการใช้อุปสงค์การอุปโภคบริโภคนั้นลดทอนลงไปนะคะ ปัจจัยหนุนที่ทำให้อินเดียกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหลังช่วงโควิด สิบเก้า เริ่มลดน้อยลงทำให้มีการประเมินว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจอินเดียอาจจะเติบโตเพียงแค่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคาดการเอาไว้ที่ระดับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ครึ่งปีหลังค่ะ เศรษฐกิจอินเดียนั้นมีแนวโน้มจะขยายตัวรวดเร็วขึ้นตามทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ในขณะที่การส่งออกนั้นมีแนวโน้มลดลง เช่นเดียวกันกับวงจรการลงทุนที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ในขณะเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาอินเดียผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาดำรงตำแหน่งประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ขยายตัวเร็วที่สุดในปีงบการเงินที่สิ้นสุดในเดือนมีนาคมปีนี้กำลังเผชิญความท้าทายหลังจากที่ธนาคารกลางอย่างสหรัฐอเมริกานั้นเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจัดการเงินเฟ้อนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ดุลด้านการคลังและดุลด้านการค้านั้นมีการขาดดุลเพิ่มขึ้นทีมนักวิเคราะห์ของ โกลด์แมน แซค ระบุบอกว่าเงินรูปีที่เคยแข็งค่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค อาจจะเริ่มอ่อนค่าลงบ้างค่ะ ในขณะเดียวกันก็คาดว่าเงินเฟ้อทั่วไปของอินเดียนั้นจะเริ่มชะลอตัวนะคะ จากเดิมที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าลดลงทอนลงมานะคะ น่าจะลงมาเหลือเพียงแค่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
โตลดลงแต่ก็ยังโตกว่าร้อยละ ห้าจุดเก้า นะ
อืม
อินเดียนี่ไม่น่าเชื่อนะครับช่วงโควิดเนี่ยหนักมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าทันทีที่เริ่มฟื้นตัวนะครับสถานการณ์โควิดเริ่มจางหายไปกำลังซื้อเขาเยอะ
อา ค่ะ
มีประชากรเยอะนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งประเทศในอาเซียนของเรานะครับ นั่นก็คืออินโดนีเซียนะครับ ถือว่าแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจก็มีการลดเป้าประมาณการเหมือนกัน แต่แม้จะมีการลดเป้านะครับ ก็ถือว่าตัวเลขยังคงอยู่ในระดับที่สูงนะครับ ประมาณร้อยละ สี่จุดสาม ปัจจัยผลักดันนะครับที่เกิดขึ้นทำให้ต้องมีการลดเป้าในครั้งนี้ ก็มาจากความเข้มงวดด้านนโยบายการเงินนั่นเองนะครับ ธนาคารกลางอินโดนีเซียนะครับ หรือว่า บี ไอ คาดการณ์ว่า จี ดี พี ของอินโดนีเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะชะลอตัวลงนะครับมาแตะที่ร้อยละ สี่จุดสามเจ็ด เมื่อเทียบรายปี เนื่องจากผลกระทบจากการคุมเข้มนโยบายการเงิน โดยตัวเลขดังกล่าวนะครับลดลงจากที่เคยคาดไว้ร้อยละ สี่จุดห้า ถึงร้อยละ ห้าจุดสาม ครับ นายเพอร์รี่ วาจิโยนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการ บี ไอ จะใช้ตัวเลข จี ดี พี เป็นส่วนหนึ่งในการหารือกับรัฐสภาเกี่ยวกับงบประมาณปี หกหก หลังจากประเมินความเสี่ยงนะครับความผันผวนที่เกิดขึ้นทั่วโลก พร้อมเสริมว่าตัวเลขที่แน่นอนนะครับยังคงต้องหารือเพิ่มเติมกับสมาชิกสภานิติบัญญัติ นอกจากนี้นายวาจิโยนะครับยังคงคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ และในช่วงสิ้นปี หกหก นะครับที่ร้อยละ สามจุดหกหนึ่ง ในการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอตัวเลขคาดการณ์ของเขานะครับแสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อในปี หกห้า เป็นไปตามคาดการณ์ของ บี ไอ ณ วันที่ สาม พฤศจิกายนครับ นอกจากนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา บี ไอ มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ติดต่อกันเป็นเดือนที่ สาม แล้ว เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อและพยุงค่าเงินรูเปียนะครับขณะที่ บี ไอ ปรับขึ้นดอกเบี้ยรวมทั้งหมดแล้วร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม ซึ่งเท่ากับวัฏจักรการคุมเข้มทางการเงินครั้งก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีเดียวครับ
หลายๆประเทศนะคะมีการปรับลดเป้าการเติบโตในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ลงนะคะ แต่ว่าไทยค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่คาดการณ์ว่าจะเติบโตได้สวนทิศทางของเศรษฐกิจโลกนะคะ และอีกหนึ่งประเทศก็คือทางด้านของจีนนะคะ เรามาโฟกัสกันที่ประเทศไทยกันก่อนแล้วกันค่ะวันนี้นะคะ ทางด้านของสภาพัฒน์นั้นมีการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สาม ที่ออกมาเติบโตมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ ตลาดคาดการณ์อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกมาแล้วเติบโตอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะก็เลยมีการประเมินไปดูไส้ในกันสักหน่อยนะคะ ว่ารายละเอียดของการเติบโตนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไตรมาสที่สามค่ะ สามารถเติบโตได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการเปิดเผยจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ต่อตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สามของไทยนะคะ รวมแล้วเฉลี่ย เก้า เดือนแรกค่ะ สามารถขยายตัวได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์ระบุบอกว่าหลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ประชาชนก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ผู้ประกอบการมีความมั่นใจในการทำธุรกิจมากขึ้น ในขณะที่ไทยเองก็เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ สถานการณ์ภายนอกเริ่มคลี่คลายก็เลยเป็นปัจจัยสนับสนุนค่ะ ส่งผลทำให้ไตรมาสที่สาม การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ การอุปโภคภาครัฐอาจจะยังหดตัวนะคะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ การลงทุนรวมขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาคการค้าต่างประเทศการส่งออกขยายตัวได้ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะชะลอตัวจากไตรมาสก่อนที่ระดับ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ด้านการนำเข้ายังคงขยายตัวนะคะ โดยเป็นการขยายตัวอยู่ในอัตรา ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เร่งตัวขึ้นจากไตรมาสที่สองที่ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลทำให้ดุลการค้าเกินดุล ศูนย์จุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทางด้านของอัตราการว่างงานค่ะ อยู่ในระดับต่ำนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้า และต่ำกว่าไตรมาสเดียวกันของปีก่อนที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางด้านของอัตราเงินเฟ้อ โดยทั่วไปเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อพื้นฐานเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุล เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่เงินทุนสำรองระหว่างประเทศณสิ้นเดือนกันยายนอยู่ที่ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนี้สาธารณะณสิ้นเดือนกันยายนอยู่ที่ หก สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ
ต้องยอมรับว่าแรงผลักดันสำคัญมาจากการที่เราเปิดประเทศ แล้วก็มีการท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ยแหละครับทำให้การเติบโตด้านการท่องเที่ยวนั้นโตโดดเด่นจริงๆ
อืม ค่ะ
และการบริโภคที่โตกว่าร้อยละเก้าเนี่ยเราไม่เห็นมานานแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะยิ่งถ้าหากว่าในปีหน้านะคะ
เออฮะ
หรือว่าปลายปีนี้ถ้าจีนเปิดได้นะคะการท่องเที่ยวของเราจะยิ่งเติบโตมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
เป็นปัจจัยสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาธีมการลงทุนในหุ้นไทยกันต่อค่ะ
ในช่วงนี้เองนะครับจะมีบทสัมภาษณ์นักวิเคราะห์นะครับซึ่งถือว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านการลงทุนจะมาเจาะลึกกันว่าแนวโน้มการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่กำลังจะ
ค่ะ
outperform นะครับจะมีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ
เชิญค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามาลอง list หาตัว outperform ตลาดบ้าง ในมุมมองของคุณสุโชตินี่มันมี top list ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะฮะให้เกี่ยวเนื่องกับธีมตอนนี้หลักๆคือธีมเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแยกนิดนึงนะฮะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะดอกเบี้ยจะลงหรือเปล่านะฮะไม่ลงนะครับดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายไม่ไม่ลงนะฮะแต่
ค่ะ
bond yield เนี่ยลงนะ bond yield เป็นเรื่องของ market นะฮะแต่ดอกเบี้ยนโยบายที่แบงก์จะมาชาร์จเราเนี่ยไม่ลงนะฮะแล้วขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเศรษฐกิจที่ดูดีนะฮะแล้วก็แบงก์ชาติน่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกอย่างน้อยนะครับครั้งสองครั้งแน่ๆนะครับครั้งละยี่สิบห้า
ค่ะ
bip เนี่ยแหละนะครับก็ผมอยากให้ไปโฟกัสที่หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมีติดไม้ติดมือบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ได้มีการย่อตัวลงมานะครับสำหรับธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ผมขอตัว top pick เป็นตัวแบงก์กรุงเทพ นะครับแบงก์กรุงเทพนะครับสาเหตุที่หยิบแบงก์กรุงเทพขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือความถูกนั่นแหละนะครับอย่างที่เราทราบกันเขาก็เทรดต่ำ
ค่ะ
book มาค่อนข้าง discount เยอะนะสองนะครับแบงก์กรุงเทพเนี่ยเป็นตัวที่รอบล่าสุดที่มีการปรับในส่วนของตัวดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นตัวที่กล้าปรับในเรื่องของตัว นิมนะฮะกล้าปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากที่ค่อนข้างถ่างกัน นะฮะซึ่งแบงก์อื่นเนี่ยยังไม่กล้าปรับในลักษณะนี้นะครับก็คงจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ character ของลูกค้าเขาที่เป็นกลุ่มลูกค้าองค์กร นะค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งกลุ่มลูกค้าองค์กรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ มีความทนทานในเรื่องของดอกเบี้ยได้สูงนะแล้วก็
ค่ะ
loyalty ก็ค่อนข้างดีนะฮะซึ่งกลุ่มนี้นะครับกลุ่มลูกค้าองค์กรที่เป็นลูกค้าหลักของ บี บี แอล เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเขาน่าจะทนทานในเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นได้ดีแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรอบแรกๆรอบต้นๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคนที่พร้อมนะครับพร้อมที่จะกู้แล้วก็ขยายอะไรก่อน เอส เอ็ม อี นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นตัวแบงก์กรุงเทพเป็นตัว top pick นะครับเพียงแต่ว่านักลงทุนบางคนก็อาจจะบอกว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยเป็นหุ้นที่ไม่ได้หวือหวามากนะ
ค่ะ
นะครับ story ไม่เยอะนะฮะเรียกว่าไม่มี story เลยละกันนะครับในช่วงสั้นๆนะครับก็อาจจะไปมองตัว
ค่ะ
เอส ซี บี นะซึ่งผมมองว่าเร็วๆนี้น่าจะมี
อะฮะ
story นะครับอย่างที่ มีข่าวไปแล้วนะครับก็คือเดือนธันวาคมนะฮะก็คงจะมีการเตรียม
ค่ะ
spin off ตัวบริษัทบัตรเครดิตหรือ CardX นะฮะออกไปนะครับซึ่งการ spin off ตัว CardX เนี่ยมันจะเป็นการสื่อนัยยะอ้อมๆไปที่ตลาดนะครับว่าเตรียมที่จะ ไอ พี โอ แล้ว นะครับซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจบัตรเครดิตของ เอส ซี บี เนี่ยนะครับมันมี success story ให้เราเห็นก็คือตัวบัตรเครดิต เค ที ซี
ค่ะ
นะครับ ตัว เค ที ซี เนี่ยเป็นหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องการลงทุนที่ผ่านมานะครับซึ่ง เอส ซี บี เนี่ยเห็นภาพใกล้เคียงกันถ้าเกิดว่าเขา spin off ตัวบัตรเครดิตออกมาได้แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไซส์ของธุรกิจบัตรเครดิตของ เอส ซี บี เนี่ยผมเชื่อว่าไม่แพ้นะฮะไม่แพ้ของ
ค่ะ
เค ที ซี นะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ Story Driven สำหรับตัว เอส ซี บี
กลุ่มต่อไปล่ะคะ
ครับกลุ่มที่สองนะครับเอ่อเมื่อกี้เราพูดถึงท่องเที่ยวแล้วนะครับขอท่องเที่ยวที่ยังขึ้นไม่เยอะคือเรียกว่ายังไม่ทำ
ค่ะ
new high แล้วกัน นะฮะท่องเที่ยวที่ทำ new high ไปแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่ามีแรงซื้อมาเยอะคือมีกันทุกบ้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
upside ก็จะไม่เยอะแล้วก็มีความเสี่ยงฐานนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไปดูตัว
ค่ะ อือฮึ
ที่เกี่ยวเนื่องกับท่องเที่ยวนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ท่องเที่ยวโดยตรงนะครับอย่างตัวค้าปลีก นะอย่างตัวค้าปลีกนะครับค้าปลีกที่ยังไม่ทำ new high เนี่ยผมเลือกเป็นตัว ซี พี ออล นะฮะ
ค่ะ
ซี พี ออล นะครับไตรมาสที่สี่นะครับน่าจะกลับมาดูดีนะฮะแล้วก็อาจจะหนุนด้วยในเรื่องของบอลโลก นะครับอาจจะหนุนด้วยเรื่องของบอลโลกนะครับคือบอลโลกเนี่ยนะครับถ่ายถ่ายทอดตอนกลางคืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พักพิงของคนดูบอลที่บ้านนะครับก็คงจะเป็นเซเว่น
อือฮึ <chuckles> นึกภาพออกเลย <chuckles> ค่ะ
นะครับ ครับก็ซื้อขนมขบเคี้ยวซื้อเครื่องดื่มนะครับอาจจะหนุนในเรื่องนี้นะครับแล้วก็บังเอิญนะฮะว่าทาง
อะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
True เนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรหนุนยอดขายกันส่งเสริมยอดขายหนุนกันได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทาง ซี พี ออล เองเนี่ยก็ต้องก็อย่างที่เราทราบกันก็คือกลุ่มอ่า ซี พี นะเป็นกลุ่มเครือเจริญโภคอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโปรโมชั่นที่เกื้อกันได้ในกลุ่มนะครับอ่าแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซี พี ออล ถือหุ้นแมคโครกับ Lotus
อะฮะ
นะครับโดยเฉพาะตัวแมคโครเองนะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าร้านอาหารที่เปิดดึกยังพอมีอยู่นะครับในช่วงที่บอลเตะนะครับก็อาจจะมีลูกค้านะครับในเรื่องของธุรกิจร้านอาหารซึ่งแมคโครเองเนี่ยสินค้าอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับนอกเหนือจากการเป็นมิตรแท้โชห่วยเนี่ย
ค่ะ
นะก็จะเป็นสินค้ากลุ่มโฮเรกา
อะฮะ
นะกลุ่มโฮเรกาเนี่ยก็คือกลุ่มที่ร้านค้าร้านประกอบการธุรกิจร้านอาหารต่างๆเนี่ยซื้อสินค้าไปประกอบธุรกิจต่อ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้แรงหนุนในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยเห็นภาพของการฟื้นค่อนข้างชัดนะครับสำหรับตัว ซี พี ออล เองอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตัวนอกกระแสนิดนึงนะครับไม่ใช่หุ้นที่เป็นพิมพ์นิยมในกลุ่มนักลงทุนสถาบันมากนัก
ค่ะ
รับอานิสงส์การเปิดเมืองแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะ valuation ก็ยังถูกก็คือตัว ไอ แอล เอ็ม นะครับ Index Living Mall
ค่ะ
นะฮะตัว Index Living Mall นะครับอย่างที่เราทราบกันคือขายเฟอร์นิเจอร์ นะครับขายเฟอร์นิเจอร์นะครับถามว่าทำไมเอาขายเฟอร์นิเจอร์นะครับอันดับแรกก่อนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หลายๆตัวนะครับอันดับแรกคือไตรมาสที่สามเนี่ยโอนเงินไปเยอะมาก นะโอนคอนโดโอนบ้านเยอะมากแล้วก็ไตรมาสที่สี่มีแนวโน้มเร่งโอนขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจะเป็นการเร่งโอนเพื่อหนีมาตรการ แอล ที วี ต้นปีหน้า
ค่ะ
นะครับก็คงจะมีการจัดโปรโมชั่นจูงใจ ผู้ซื้อบ้านนะครับผู้ซื้อคอนโดนะเพราะฉะนั้นขายบ้านขายคอนโดก็จะตามมาด้วยเฟอร์นิเจอร์ นะครับเราคงขายบ้านเราก็คงเป็นห้องเปล่าๆไม่ได้นะครับก็คงจะตามด้วยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมก็เลยมองมาที่หุ้นในกลุ่มขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับแล้วก็คำถาม
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ในช่วงท้ายของรายการนี้เองนะครับมีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมความรักในครอบครัวด้วยนะครับจากทางธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันนะครับนั่นก็คือการจัดงาน
ค่ะ
Super Balance Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ธนาคารพาณิชย์นั้นมีการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถรุ่นจิ๋วระดับประเทศนั่นเองครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับร่วมกับสนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตและบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเปิดงาน Super Balance Thailand สองพันยี่สิบสอง การแข่งขัน Balance Bike นะครับหรือว่าจักรยานขาไถรุ่นจิ๋วระดับประเทศเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กอายุระหว่าง หนึ่ง ปี แปด เดือนถึง ห้า ปีพร้อมทั้งปลูกฝังการออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆส่งเสริมการเรียนรู้และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวโดยจัดขึ้นที่สนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งถือเป็นสนามแข่งขันที่มีมาตรฐานระดับโลกมีความพร้อมในด้านต่างๆทั้งการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยและสามารถมาใช้บริการได้ฟรีครับ
ตอนเริ่มต้นเป็นสนามสำหรับผู้ใหญ่นะจริงๆเป็นสนามสำหรับผู้ใหญ่ที่เรียกว่า ชอบขี่จักรยานแล้วตอนหลังเราก็บอกว่าเอ๊ะเรา ผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่พอ เด็กโตล่ะก็เลยสร้างสนามเพิ่มต้นอีกอันหนึ่งเพิ่มเติมสำหรับเด็กโตคือเด็กโตประมาณสักสิบขวบถึงสิบห้าขวบเสร็จแล้วก็บอกคนก็ถามมาไล่พวกเด็กขวบหนึ่งขวบครึ่งเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอันนี้เราก็สร้างเพิ่มขึ้นนะครับให้เป็นสนามของเรียกว่า เป็นจักรยานขาไถนะฮะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ หนึ่งอายุหนึ่งขวบแปดเดือนถึงอายุห้าปีซึ่งจะเห็นได้นี่ที่มันนี่เป็นร้อนราชที่เราเปิดการแข่งขันก็มีคนมาก็ตื่นเต้นกันใหญ่คือไม่ใช่แค่เด็กตื่นเต้นนะครับพ่อแม่ตื่นเต้นมากกว่าก็ก็สนุกนะครับแล้วเราวันนี้เป็นวันแรกเราจะจัดการแข่งขันกันสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเวลาเด็กมาผู้ใหญ่ก็จะมาด้วยเพราะผู้ใหญ่มาแล้วมีเรื่องให้ทำด้วยเขาก็มีจะมาเดินก็ได้จะมาขี่จักรยานก็ได้จะมาทำอะไรก็ได้ผมว่าก็สร้างความใกล้ชิดระหว่างครอบครัวด้วย
การจัดงาน Super Balance Thailand สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจและก็เสียงตอบรับจากคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ปกครองอย่างท่วมท้นครับมีจำนวนเด็กที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า สี่ร้อย คนโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น เจ็ด รุ่นตั้งแต่รุ่นอายุ หนึ่ง ปี แปด เดือนถึง ห้า ปีเพื่อมีการชิงถ้วยรางวัลและก็เหรียญที่ระลึกนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานมากมายเช่นการจัดระบายสีปูนปลาสเตอร์นะครับเกมเพื่อสิ่งแวดล้อมและบ้านลมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันตลอดทั้งงานครับ
อยากให้ทุกคนมาฮะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ จอดรถก็ฟรีนะครับ ยกเว้นมากินอาหารก็ต้องก็ต้องจ่ายจ่ายจ่ายค่าอาหารเท่านั้นเองและนอกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่าย ฟรีแล้วก็เข้าออกสะดวกมากนะที่ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับผมขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านมาใช้สิครับ จะติดใจเลยนะฮะเป็นสนามที่ มันได้มาตรฐานเรียกว่าดีที่สุดอันหนึ่งแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่สนใจอยากให้ลูกหลานเล่นกิจกรรมจักรยานขาไถหรือว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับก็สามารถกันได้ที่สนามลูกปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตพร้อมอุปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นจักรยานขาไถสกูตเตอร์และก็หมวกกันน็อกซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดสนามและอุปกรณ์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอครับ
ช่วยฝึกให้น้องๆหนูๆนะคะ รู้จักการออกกำลังกายนะคะ รู้จักเรื่องของการแข่งขันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยและยังเป็นการเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวด้วยแหละค่ะ สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของการซื้อขายธุรกรรมของหุ้นมอหรือว่ามอรีเทิร์นนะคะ ล่าสุดค่ะ วันนี้มีการปลดเครื่องหมาย เอส พี หุ้นตัวนี้นะคะ ส่งผลทำให้ราคานั้นหลุดต่ำฟอร์ หลังจากที่มีความวิตกกังวลในช่วงของธุรกรรมการซื้อขายที่ผิดปกติในช่วงที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดทางด้านของตลาดหลักทรัพย์เองก็มีการอัปเดตข้อมูลค่ะ ในการส่งข้อมูลเอาผิดในกรณีการปั่นหุ้น และก็สั่งให้ปปงนั้นมีการอายัดทรัพย์ด้วยค่ะหลังจากที่มีการปลดเครื่องหมาย เอส พี ในวันนี้นะคะ หรือว่าหยุดการซื้อขายหุ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เพื่อตรวจสอบข้อมูล ตอนนี้ตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้วค่ะ คุณภากรปีตาธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่าได้ส่งข้อมูลดังกล่าว ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ปปง ยืนยันว่าจะได้มีการประเมินในภาพรวมแล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดซื้อขายมอตามปกติ ซึ่งระบุว่าการเปิดการซื้อขายตามปกตินั้นจะไม่มีผลกระทบต่อโดยรวมค่ะ ในขณะเดียวกัน โบรกเกอร์ทุกรายสามารถรองรับสถานการณ์ได้แม้ว่ามูลค่าหลักทรัพย์ที่ใช้เป็นหลักประกันนั้นอาจจะมีมูลค่าต่ำลง ขณะที่ปปงก็ได้แจ้งไปยังโบรกเกอร์เพื่ออายัดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายหุ้นมอที่มีความผิดปกติจำนวน สามสิบสี่ รายการเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันนะคะส่วนทางด้านของคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ระบุบอกว่าเกณฑ์นี้เนี่ยมีสองเรื่องหลักๆเลย หนึ่ง คือจะมีการพิจารณาวงเงินกู้ยืมให้แก่ลูกค้าว่าต่อไปควรเป็นอย่างไร สอง อาจจะต้องมีตัวกลางหรือว่าระบบกลางในการที่จะดูเรื่องของข้อมูลวงเงินของลูกค้าโบรกเกอร์แต่ละราย ต้องมีการพิจารณาร่วมกันอีกรอบหนึ่งค่ะส่วนความคืบหน้าในการแก้ปัญหาหุ้นมอนั้น แม้จะมีรายงานข่าวว่าคุณอมฤตกล่อมจิตเจริญผู้ถือหุ้นใหญ่ของมอ พยายามที่จะเจรจาซื้อหุ้นมอจากพอร์ตโบรกในราคา หนึ่ง บาท แต่ไม่เคยมีการติดต่อเข้ามานะคะ ในขณะเดียวกันวันนี้ทางด้านของกลต.ก็ยังคงระงับการทำธุรกรรมการซื้อขายของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ซึ่งมีกระแสข่าวว่า ซี อี โอ ของเอเชียเวลท์เองนั้นลาออกจากตำแหน่งแล้วด้วยค่ะ
ถือเป็นหนังเรื่องยาวนะครับ เรื่องนี้ติดตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเองทั้งตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กตทนะครับ พยายามหาแนวทางในการปกป้องผู้ลงทุนให้ได้รับความเสียหายที่น้อยที่สุดด้วย
ค่ะ
รวมถึงบรรดาโบรกเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ อ่านะคะเป็นกรณีน่าศึกษานะคะ
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ปั่นหุ้น แล้วก็ส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นลูกค้ารายย่อยหรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายจากกรณีที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ค่ะ ที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำนะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ